รอบนี้เรามาลองกันจับ เจ้า Neta ตัวใหม่ Neta X นะครับ ซึ่งเป็นรถรุ่นใหม่ที่ทาง Neta ตั้งใจจะนำเข้ามาจำหน่ายในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ เอส ยู วี ขนาด Subcompact ที่มีกำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นที่สนใจของใครหลายๆคนในตอนนี้ เพราะว่าจากเดิมที่ Neta เองเนี่ยมีเฉพาะตัวรถรุ่นเล็กอย่าง Neta V แล้วก็พัฒนามาจนถึง Win วี ทู รอบนี้ก็จะเป็นตัว X ซึ่งเป็น crossover เอส ยู วี ที่สมบูรณ์แบบ และลงตัวนะครับ เราไปดูกันว่าเจ้า Neta X เนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับ นอกจากดีไซน์ภายนอกนะครับ ไปดูกัน รอบนี้เราก็มีโอกาสได้มาสัมผัสกับ Neta X รถ crossover ตัวใหม่เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทาง Neta เอง ในส่วนของภายนอกเองเนี่ยต้องบอกเลยว่า เปลี่ยนภาพลักษณ์จากที่เราเคยเห็นเจ้า Neta เพราะว่าด้วยการวางดีไซน์ที่เป็นเรื่องของ ไฟหน้าไฟหรี่ที่มันเป็นลักษณะแบบ L shape หรือได้รับอิทธิพลมาจากทาง Neta S ซึ่งเป็นแนวรถสปอร์ตสปอร์ตหน่อยๆ ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยที่เป็นไฟท้ายที่ลากยาวจากซ้ายไปถึงขวาทำนูนขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นลักษณะเหมือนกับกึ่งๆเป็นสปอยเลอร์ในตัวเลย ซึ่งทำให้มันรู้สึกว่าบุคลิกของมันดูสปอร์ตมากขึ้น มิติเราก็คร่าวๆเลยก็ เป็นมิติที่แบบว่าอยู่ประมาณสี่เมตรหกสิบ ถ้าเปรียบเทียบกันกับรถในกลุ่มเดียวกันเนี่ยเชื่อไหมว่าตัวมันเองเนี่ยยาวกว่า Atto สาม แล้วก็ Aion Y Plus ขนาดล้อที่เขาให้มาเนี่ยเป็นขนาดล้อ แปด นิ้วแล้วก็มากับพร้อมกับยาง สองสองห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ในส่วนของภายในลักษณะเด่นของ Neta มีให้กับ Neta เกือบทุกรุ่นก็คือเจ้าจอขนาดใหญ่เข้าไปปุ๊บมันจะเห็นหน้าจอขนาดใหญ่เลย สิบห้าจุดหก นิ้ว หน้าจอที่เป็นหน้าจอใช้งานหรือแสดงข้อมูลการขับขี่เนี่ยก็อยู่ประมาณ แปดจุดเก้า นิ้ว ถือว่ามองได้ชัดเจนในระดับหนึ่งนะครับ ปุ่มสวิตช์เกียร์ยังคงเป็นตามสไตล์ของ Neta ก็คือว่ามาอยู่หลังพวงมาลัย ส่วนภายในเนี่ยเขาเลือกใช้สีออกส้มๆ สีชานมนะครับ trim ต่างๆที่ใส่มาให้เนี่ย เขาเลือกใช้ trim ที่เป็นสีทอง rose gold ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเบาะหน้าซึ่งมันความรู้สึกว่าจากที่เราเห็นใน Neta V เนี่ยเป็นเบาะแบบที่แยกส่วน Neta X กลับมาใช้แบบเบาะแบบ Bucket Seat คือเบาะเต็มในส่วนด้านหลังเนี่ยเขาก็เจตนาที่จะให้บรรทุกสัมภาระได้มากขึ้น เมื่อตอนที่เรายังไม่ได้พับเบาะเนี่ยมันมีความจุอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยแปด ลิตร แต่ว่า พอพับเบาะหลังไปแล้วเนี่ยโอ้โหพื้นที่เพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าตัวเลยจาก ห้าร้อยแปด เป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด ลิตร แล้วก็สิ่งที่มันขาดไม่ได้เลยสำหรับรถยุคนี้สมัยนี้ก็ต้องใส่หลังคาแบบ Panoramic Sunroof ซึ่งไอ้เจ้านี้ก็จะแยกเป็นสองส่วนนะครับ มาถึงเรื่องการขับขี่ ในรอบนี้เขามีให้ลองในหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนช่องทางกระทันหันหรือจะเป็นเรื่องของการควบคุมในแบบสลาลอมก็คืออาจจะมีการ สลับไปซ้ายขวาซ้ายขวาสิ่งที่ผมเห็นได้หรือสัมผัสได้กับการขับขี่ในครั้งนี้ก็คือว่าเจ้ายางเนี่ยที่ให้มาเนี่ยคือเป็นยางสองสองห้า หกสิบ สิบแปดเนี่ยแก้มยางค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นแน่นอนอาการที่มันจะให้ก็คือจะมีอาการของแถมของเวลาจังหวะการเปลี่ยนช่องทางหรือเลี้ยวกระทันหันเนี่ยยางมันให้ตัวค่อนข้างเยอะอยู่ส่วนช่วงล่างเองก็ ด้วยความที่เขาออกแบบมาให้เป็น crossover เอส ยู วี ที่ขับสบายมันก็เลยไม่กระฉับกระเฉงเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นความแม่นยำก็มีในระดับหนึ่งที่ต้องบอกว่าพอใช้ได้มีอีกส่วนหนึ่งที่มีโอกาสได้ไปลองก็คือส่วนที่เป็นเนินชันแล้วก็ให้ไปหยุดกลางเนินชันเพื่อให้ดูว่ากำลังของมอเตอร์ตัวนี้มันสามารถที่จะพาตัวรถ ขึ้นไปได้หลังที่จอดในบนเนินชันเพื่อสร้างความมั่นใจเพราะว่าหลายคนก็มีกังวลอยู่เรื่องของมอเตอร์เวลาวิ่งขึ้นเขาขึ้นอะไรเงี้ยแล้วไปเจอหรือขึ้นลานจอดรถแล้วก็เกิดไปหยุดกลางลานแล้ว ขึ้นต่อไปได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้เขาให้ลองแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งในส่วนของ ระบบพื้นฐานทั่วๆไปจะเป็นเรื่องของ Active Cruise Control ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาที่รถไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยจะใส่มาให้ต่อกันในส่วนของพละกำลังตัวเขาเองเนี่ยแรงม้าที่มอเตอร์ผลิตได้เนี่ยก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าซึ่งมันใกล้เคียงกับเจ้า Aion Y Plus ส่วนแรงบิดตัวนี้ให้มา สองร้อยสิบ นิวตันเมตรซึ่งให้อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ เก้าจุดห้า วินาทีส่วนอัตราสิ้นเปลืองจากแบตเตอรี่ หกสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยมันให้ระยะการเดินทางในการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยไปได้ไกลสุดตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เนี่ย สี่ร้อยแปดสิบ เขาคำนึงถึงเรื่องการใช้งานระยะยาวนอกจากมีการ regen กลับมาใช้ก็ยังมีในส่วนของ One Pedal หรือการเบรกโดยใช้เจ้ามอเตอร์เป็นตัวหยุดฝากไว้แค่นี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่อง Autoinfo Online ด้วยนะครับ